สั่งการเลยว่า
ที่ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานี นายเกริกชัยผ่องแผ้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีประชุมคณะกรรมการรับบริจาคเงินและสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อหารือพิจารณามอบสิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง แอลกอฮอล์ หน้ากากอนามัย และวัสดุทางการแพทย์ที่ได้รับการบริจาคจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เครือข่าย มูลนิธิต่างๆ และประชาชนเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดตั้งศูนย์รับบริจาคเงินหรือสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
สมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีครับ
สองพันสิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ซึ่งได้จัดสรรนำไปมอบแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จังหวัดอุบลราชธานีในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และพื้นที่เฝ้าระวังที่ได้รับความเดือดร้อนกักตัวที่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน โดยเฉพาะครอบครัวขนาดใหญ่ที่มีคนจำนวนมาก ผู้ที่ไม่มีอาชีพและไม่มีรายได้ตลอดจนสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์อีกด้วย